Digital cable brings you
Broadcasting system.
So you talk through the radio?
Thank you, you're beautiful. You're wonderful, you're wonderful.
กว่า 10 ปีกับความมันระเบิดภูเขาเผากระท่อม ตามสไตล์ไมเคิลเบย์จนต้องสิ้นสุดการเดินทางอันแสนยาวนาน เรื่องราวของเหล่าจักรกลต่างดาวที่แฝงตัวอยู่บนโลก ก็ถูกนำมาสานต่อในแบบที่มีความอบอุ่นมากขึ้นใน Bumblebee ย้อนกลับไปในปี 1987 Bumblebee ค้นพบที่หลบภัยอยู่ในเมืองเล็กๆ ในรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยที่ชาลี เด็กสาวที่กำลังจะมีอายุครบ 18 ปี ค้นพบ Bumblebee ในสภาพโฟล์คสวาเกนสีเหลืองผุพัง ผ่านศึกมาหนัก และในไม่ช้า เธอก็รู้ว่า Bumblebee ไม่ใช่แค่รถเต่าธรรมดา จนเกิดเป็นมิตรภาพแสนอบอุ่นระหว่างมนุษย์และเครื่องจักร จากความสำเร็จใน Bumblebee ทำให้ทางค่ายสามารถสานต่อแฟรนไชส์นี้ไปได้ในอีกรูปแบบหนึ่ง และปลุกชีพแฟรนไชส์นี้ขึ้นมาใหม่ใน Transformers Rise of the Beasts จากข้อมูลล่าสุด ตัวหนังจะเล่าถึงเหล่าออโตบอทกับดีเซปติคอนและเผ่าพันธุ์ใหม่อย่างแม็กซิมอลกับเทโลคอนที่ได้แฝงตัวมาอยู่ในโลกมนุษย์ และกำลังเตรียมเปิดศึกกันในโลก ในภาคนี้เราจะได้เห็นเหล่าออโตบอทกลับไปใช้ดีไซน์ดั้งเดิมตาม comic Bumblebee ในภาคนี้จะเป็นรถเชฟโรเลตคาเมโล Gen 2 ปี 1970 Optimus Prime กลับมาเป็นหัวลากสุดคลาสสิกอย่าง Freightliner FLA 86 ในปี 1987 RC หุ่นยนต์สาวคอมมานโดบู๊แหลก จะเป็นมอเตอร์ไซค์ดูคาติ 916 วิลแจ็คเป็นรถตู้ Volkswagen T1 และที่ขาดไปไม่ได้เลยคือมิลลาดสายลับของออโตบอทซึ่งเขาแปลงร่างเป็นรถ Porsche 964 RS สีเงินลายแถบน้ำเงิน ตัวละครที่ดูโดดเด่นที่สุด และมีแนวโน้มว่าจะเป็นตัวละครเอกของเรื่องในภาคนี้ เตรียมพบกับสงครามครั้งใหม่ และปลดปล่อยจักรกลอสูรใน Transformers Rise of the Beasts ก่อนจากกันไปบอกเราหน่อยครับ ถ้า Optimus Primal ต้องมาสู้กับ Optimus Prime คุณคิดว่าใครจะเหนือกว่ากัน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ